อีกหนึ่งปัญหาของเพื่อนๆในการซื้อแอปพลิเคชันหรือ item ต่างๆใน Playstore นั่นก็คือขั้นตอนการชำระเงิน เวลาจ่ายเงินเราจะต้องจ่ายผ่านบัตรเดบิต ผ่าน True Money Wallet ผ่านบัญชี PayPal หรือบริการอื่นๆ ซึ่งขั้นตอนการทำก็ดูเหมือนจะยุ่งยาก ตอนนี้ทาง Google Playstore ได้เพิ่มทางเลือกใหม่ในการชำระเงินซื้อ item ต่างๆแล้ว โดยเพิ่มการชำระเงินผ่าน Promptpay ของธนาคารต่างๆ วิธีการซื้อก็ไม่ยุ่งยาก ซึ่งในคลิปนี้ผมจะสาธิตวิธีการซื้อจริง เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เรามาที่ Playstore แล้วหาแอปหรือ item ที่ต้องการซื้อ แตะไปที่ราคาของแอป แล้วเลือกชำระเงินด้วย Promptpay จากนั้นให้เรากดรับรหัสชำระเงิน ระบบจะทำการสร้าง คิว อาร์ Code จากนั้นให้เรากดดาวน์โหลด คิว อาร์ Code หรือถ้าใช้แอปธนาคารในมือถือเครื่องอื่น ให้เราเข้าแอปธนาคารบนมือถือ เลือกเมนูสแกน แล้วทำการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำการชำระเงิน หลังจากที่เราทำการชำระเงินเสร็จแล้ว จะมีใบเสร็จการซื้อแอป ส่งมายังบัญชีอีเมลของเราด้วย ในขั้นตอนถัดไปให้เรามาที่แอปที่เราต้องการซื้ออีกครั้ง แล้วกดติดตั้งแอปให้เรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการซื้อแอปใน Playstore โดยชำระเงินผ่าน Promptpay
Wow!
ต่อไปนี้การซื้อแอปใน Playstore ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ